ฮะ ไม่พร้อมเหรอ พร้อมไหม พร้อมเปล่า เสียงหน่อย มา ไปพบกับบูมสหรัฐ
สวัสดีครับ Yeah สวัสดีจ้าทุกคนฮะ โอ้ บรรยากาศอบอุ่นแบบเย็นๆนะฮะ เพราะยังไม่เคยบอกว่ารักเธอเลย เก็บมานานจนตอนนี้ นานเท่าไรเธอถึงจะรู้สักที ว่าฉันก็คิดว่าเธอก็คิดเหมือนกันก็อาการเราทั้งสองมองมาจากฟ้าก็รู้ว่ามีกันฉันคงต้องพร้อมสักทีเธอบอกให้รู้มันคงจะดีเพราะความรู้สึก มันลึกซึ้งเหลือเกินฉันคงไม่เก็บมันไว้ ลำพังก็อยากจะเลยให้เธอฟังแต่เธอยังเขินให้ฉันเริ่มก่อนได้ไหมร้องได้ไหมในหัวใจเธอคือที่รักอยากจะบอกกับเธออย่างนั้นทุกทุกครั้งที่อยู่ด้วย มันก็เหมือนว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันแค่มองตาเลี้ยวลงมาว่าเป็นเจ้าของแต่อย่าให้ใครได้มองมันในครั้งที่ยอมให้เธอใครน่ารักหรือให้ใครเข้ามาควงแขนรู้สึกห่วงยังกับฟีลแฟน baby บางทีก็แอบคิดนิดนึง baby No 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 แต่ในตอนนี้สำหรับฉัน You're my darling โทรปลุกทุกครั้งตั้งแต่เช้า every morning ต้องแบบเวลาเธอโทรมาต่อให้จะงงจะงามไม่โทรไม่ทำไม่เป็นไรก็ตามทุกครั้งแค่ได้พูดไม่อยากดูนะแต่ก็ทุกครั้งที่เราแทบไม่ได้มองนะก็แบบเวลาเรามองตามันก็เกิดอาการเคลิ้มแล้วก็เพลินแล้วมองละเมอเธอไปหมดเลยฉันคงต้องพร้อมสักทีเธอบอกให้รู้มันคงจะดีเพราะความรู้สึก มันลึกซึ้งเหลือเกินฉันคงไม่เก็บมันไว้ลำพังก็อยากเฉลยให้เธอฟังแต่เธอยังเขินให้ฉันเริ่มก่อนได้ไหม ในหัวใจเธอคือที่รักอยากจะบอกกับเธออย่างนั้นทุกทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนว่าเราไม่ใช่เพื่อนกันแค่มองตาเพียวมันมาว่าเป็นเจ้าของแต่อย่าให้ใครได้มองมันในครั้งที่ยอมให้เธอใครน่ารักหรือใครใครเข้ามาควงแขนรู้สึกห่วงยังกับฟีลแฟน baby บางทีก็แอบคิดนิดนึง baby no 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 เป็นแฟนกันไหม รู้สึกห่วงรู้สึกห่วงยังกับฟีลแฟน ว้าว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  เรายังต้องเก็บเสียงไว้กรี๊ดอีกเยอะนะครับวันนี้เราไม่ได้มีแค่เพลงเดียวนะครับทุกคน แหม บอกเลยว่า ภาพแรกที่เห็นตอนขึ้นมาเนี่ย นั่งกันเรียบร้อยมากเลยครับ เดินเข้ามานี่ นึกว่าแบบงานสัมมนาอะไรสักอย่าง หรือไม่ก็รับปริญญาใครสักคนหนึ่งนะครับ ว่า เก้าอี้นี่ก็แบบมีที่คลุมเป็นผ้าขาวๆโอ้โหใช่เลยนี่ถ้ามีโต๊ะนี้โต๊ะจีนนะ น่ารักจริง หลังจากนี้เราจะแนะนำสมาชิกก่อนแล้วกันเพราะว่าเราเป็นพี่น้องของเราเองนะครับชาวหอวังใช่ไหมฮะ เริ่มจากคนไหนดีอ่ะเริ่มจากคนแรกครับ <laughs> แต่พี่เขาไม่ได้เรียนหอวังแต่พี่คนนี้ฮะที่ชื่อกันนะครับเป็นแซกโซโฟนนะฮะนี่ ขอเสียงปรบมือฮะ ผมจะเรียงขึ้นมานะครับ คนต่อไปนี่คนนี้เล็กสุดเลยเป็นน้องเล็กสุดของวงนะครับผม คนนี้นะมือคีย์บอร์ดนะฮะน้องโอ๊ค น้องอยู่ม.5 นะครับแต่สุดยอดมากฝีมือคนต่อไปนะฮะ นั่งอยู่ตรงแผ่นเหล็กปริศนามีเสียงนะฮะนี่น้องที่นี้เอ้ยน้องคนนี้ใส่แว่นอยู่นะฮะ ชื่อน้องโอมนะครับผมน้องโอมน้องโอม สุดยอด ชาวหอวังเหมือนกัน ถัดมาที่ตรงจุดศูนย์กลางนะฮะ น้องคนนี้นะครับ <laughs> ยิ้มแปลกๆนะครับน้อง <laughs> น้องชื่อปลื้มนะครับเป็นมือกลองนะฮะนี่ มีลุกขึ้นยืนพนมมือแล้วผายมือฮะอย่างสง่างามว่าฉันเนี่ยคือมือกลอง คนต่อไปนะครับผมสะพายเบสแบบนี้กับหน้าที่งงของเขานะฮะ น้องคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะครับพูดญี่ปุ่นได้ด้วยฮะ น้องชุนมือเบส บอกเลยใครที่ดูละครเวทีแฟนฉันที่ผมเล่นเนี่ย เสียงของ character มาโน่ที่ผมเล่นเนี่ยผมอิงมาจากเสียงของเขา ครับผมพูดจริงเผื่อใครที่ยังไม่เคยดูผมจะบอกว่าผมทำแบบนี้ ไอ้เจี๊ยบมึงทำกีตาร์หล่นแบบนี้อันนี้คือเสียงผมแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงมันนะครับ พูดอะไรก็ได้เพื่อน สักคำทักทายแฟนเพลงหน่อยนะ
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้โห ผมไม่ได้ล้อเล่นนะมันพูดอย่างนี้ตั้งแต่ตอนเรียนกันเจอกันครั้งแรกมันก็พูดอย่างนี้นะ อันนี้คือน้องชุนนะครับผมโอเคคนสุดท้ายนะครับผม ใจเย็นใจเย็นแหม คนสุดท้ายกูโดนแซวนะคนสุดท้ายนะครับผมไอ้สันมือกีตาร์ ยอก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  น้องซัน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 มือกีตาร์ของเรานะโอ้โห เฮ้ยเราอย่าด่ากันบนเวทีสิครับมันจะออกไหมอ๋อใช่ครับน้องซันมือกีตาร์นะครับ บอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะมีเพลงที่เยอะนะครับผมแล้วก็เวลาในจำนวนที่จำกัดเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องตื่นไปทำงานใช่ไหมฮะ ลาแล้วเหรอครับ คือเอาจริงมันไม่ได้อยู่ที่ทุกคนหรอกครับ พรุ่งนี้ผมมี present งาน ครับเราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับผมก็จะพยายามเต็มที่กับงานนี้นะครับให้ได้มากที่สุดเพื่อคนดูจะได้มีความสุขนะครับ บอกเลยว่าเรามีข้อแม้อยู่อีกนิดหนึ่งฮะคือเรื่องมันมีอยู่ว่าเราเนี่ยเลือกเพลงมาเยอะเกินใช่ไหมครับแล้วเราเกิดความเพลินนะเพลินในการเลือกเพลงไปหน่อย มันเลยมี <laughs> เพลงที่ไม่ได้อยู่ในค่ายหรือเครือของแกรมมี่นะครับซึ่งนั่นหมายความว่ามันเสี่ยงต่อการโดนลิขสิทธิ์นะครับผม อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้ามันโดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย มาลงมาอะไรที่ให้กันมานี่หายหมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่ค่อนข้าง ร้องไปด้วยความระแวง ก็ฝากทุกคนนะครับถ้าจะถ่ายแล้วลงคลิปก็ฝากเช็คนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> ถือว่าช่วยกันนะครับโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เพลงต่อไปบอกเลยเพลงกอบโกยมาลัยและอ้อนๆจากแม่ๆแล้วก็พ่อๆพี่ๆน้องๆ ใครร้องได้ต้องช่วยกันนะครับขอจิบน้ำ กดดันมากเลย กินน้ำแล้วก็กดดัน โอเค